ยังเนี่ยยัง อยากตรงบอกก็บอก แค่นี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ มา กูจะสอนมึงนะ พวกมึงฟังนะ ลูกแก้ว แทกแรงๆ เพื่อให้มีโอกาสได้แก้กรรม เข้าใจเปล่า มึงจะแทกแรงๆ เพราะว่าเนี่ยจะเป็นบุญไง จะเป็นบุญอ่ะ เราโปรดเขาได้ ใครอยากแก้กรรมเข้ามาเลย ต้องให้ลูกแก้วกระแทก วิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย ขากูไม่ดี กูยังเต้นแรงกว่ามึงเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาไง เต้นกับกู ขามึงไม่ดี กูเต้นได้ เอา เข้าใจยัง เต้นแรงๆ แล้วก็ที่แรงเนี่ยเพื่อให้แก้กรรมให้สำนึก เนี่ยเป็นลูกแก้วที่มีประโยชน์ ใจเรา ไม่เข้าใจ ขากูอะ เวลาเดินกูยังเต้นได้
ครับ
เอาละ มึงจะเขย่า 50 หรือ 100 ที ได้หมด 100 ที ไม่ต้อง ไม่ต้อง แล้วพอสมมติไป แค่ที 50 คนน่ะ เรียงแถวอะ ฉะนั้นการแก้กรรม ไม่
ถ่ายรูปตัว กดถ่ายรูปตัว
วิธีนี้เพื่อปลดปล่อย
เสียวคาวอะ สำหรับถ่ายรูป
ปลดปล่อยให้โอกาสคนที่มีกรรมหนัก ปลดปล่อย เข้าใจ ไม่นะ พวกมึงไม่
ถ่ายรูป
ว่าบวชลูกแก้วบวช
อันนี้เป็นรูปภาพเลย แนวตั้งครับ
ผมไม่ทันเลยอะ เข้าใจยัง ให้มีประโยชน์ 100 ที มึง เอากี่ที เอาแล้วแต่มึง เอา มึง เอาขึ้น เอาไปเลย นับไป เฮ้ย เต้นแรงๆ เต้นแรงๆ นับไปเลย ลุกขึ้นมาเต้นก่อน เต้นคารวะก่อน สามที ได้ไหม เฮ้ย ผมต้องทำตัวอย่างให้เขาดู ไป
ผมไปทำมือตัวอย่าง
ทำตัวอย่างให้เขาดู
เนี่ยแบบไหนอ่ะ
ย่าอยู่ไหน
ตีกลองนะ เนี่ย ตีกลองนะ
ตีกลอง
จึง จึง จึง
มาด้วยกัน ถ่ายรูปด้วยกัน เนี่ยมันรุ่นต่อไป เจเนอเรชั่นต่อไป ปีต่อไปที่ต้องเป็นเสี่ยวต่อไป
ไม่เห็นหน้าลูกแก้ว
มา
เดี๋ยวถ่าย ป้ายถ่ายแล้ว
เอามา
หนึ่ง สอง มองกล้องนะ
เอาสิงโต เอาสิงโต เชิดบน เชิดบน เห็นหน้า ถูกต้อง
โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ไอ้ สุดยอด เสียงสุดยอด เรียบร้อย เก่ง นี่พระพุทธ สาธุ สาธุ เอาถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปให้หน่อย ยายมายัง นี่พระพุทธ พระพุทธ อันนี้ลูกแก้ว โอเค ถ่ายรูปไว้ เองก็
ยายเสียงมา
จะไปขึ้นตอนพร้อมกัน
ยายไปพร้อมกัน พร้อมกัน ยายลงมา ลงมา วางดีๆ ต้องวาง วาง ถ่ายรูป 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 ยายพยุง ยาย แสงไม่มา แสง
เขาพูดกันมา
ต่อมา
เอาเชิญเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
ยายนั่งตรงไหนนี่ ยายนั่งตรงไหน อย่างนี้ ยายนั่งนี่แหละ
ได้ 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 นี่ตะกี้ไปแล้วอ่ะ
เออ
บอกไอ้ปิติมึงต้องปูผ้า ปูสาดอะเดี๋ยวเขาไปนั่งกิน ปูสาดที่เราเคยปูกันให้กินกัน อยู่ตรงแถวข้างหน้าไง ทางศาลาไงปูแล้วก็ หมดยังมีใครอีกไหม
หมดแล้วค่ะ
มึงจะลองดูออกมา เอามา 300 300 เอาของใครมีก็ขึ้นมา นี่ เดี๋ยวใครถ่ายรูปให้มึง ถ่ายรูปเนาะ เอาได้ให้ใครถ่าย อ๋อได้ นะพระพุทธ
อันนี้เนาะ อาจารย์พรหมสิทธิ์ ทิพย์ธาดาวงศ์ แล้วก็นางสาวหัตถยา ปานดี พร้อมกับครอบครัว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะ ของอาจารย์ก็คือคุณพ่อยี่แสง ตาต้าน แม่พร ตาต้าน อกนิชชา บุญรักษา สุทธิพร ตาต้าน นางสาวนาบู แสงจะนู เด็กหญิงปาริฉัตร บุญรักษา ทั้งหมดนี้ก็มาตั้งอกตั้งใจที่จะสืบพระศาสนา ที่ลูกแก้วทั้งสองก็มีลูกภูกันกับลูกอาม เนาะ ที่จะตั้งใจอุทิศกาย อุทิศร่างกาย อุทิศใจของตนเองเข้าสู่การสืบพระศาสนา
ไม่ใช่อุทิศ
ในการสำนึก นำร่าง
สำนึก
สำนึก
ในหน้าที่
ในหน้าที่
ที่เราเป็นอะไร
เป็นพุทธมามกะ
ถูกต้อง
เป็นพุทธมามกะเนาะ ในการจะเข้าตนเองไปบวชเพื่อสืบพระศาสนา เพื่อศึกษาเรียนรู้ธรรมะ คำสั่งสอนพุทธเจ้า แล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติ
นำบุญของญาติๆ นำบุญนะ นำบุญของญาติๆ แล้วเข้าไปปฏิบัติเพื่อแก้กรรมเคลียร์กรรมให้กับญาติๆ พูดได้ครบๆ ตรงนี้คือหน้าที่ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่นะ เวนี่นะ ไอ้ลูกแก้วบวชไปนะ 10 รายนะ 9 รายไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไร แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ออกมาก็คือไม่รู้ว่าทำอะไร ใช่ไหม ทั้งหมดได้แค่ว่ารูปแบบสนุกเฮฮา แล้วก็คิดว่าได้ แล้วก็กินเหล้าแค่นี้ น่าเสียดายมาก แต่น่าต้องให้ลูกแก้วสำนึกว่าเข้าไปแล้วต้องทำอะไร มีหน้าที่อะไร เสร็จแล้วเขาทำหน้าที่ ญาติอะไรที่เราทำบุญถึงจะได้ ถ้าไม่ก็ไม่ได้อะไร เข้าใจเนาะ พวกเองต้องหมั่นสำนึกสาธุให้ถูก เขาเรียกว่าสำนึก ตัวนี้สำคัญ
อ๋อ อันนี้เนาะ ก็ทุกคนก็ตั้งใจที่จะส่งเสริมเราในการปฏิบัติดีเนาะ ในการสืบศาสนา
ตอนนั้นตัวมันนิดเดียวนี่ เวลาทำพิธีร้องไห้ก่อกวนนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้จะก่อกวนไหม ก่อกวนแล้วเดี๋ยวนี้ นี่กว่าจะจูงอีมาจนถึงบวชได้
ของอาจารย์พรหมสิทธิ์
จะออกมา
แล้วก็นางสาวหัตถยา ปานดี อันนี้ก็มาร่วมเนาะ
พยายาม
อันนี้ปอแดงมอบ
จนแก้จน
ในการสืบศาสนาหื้อเฮาจ๋ำได้ อันนี้ก็เป๋นอนุสติหื้อเฮานะ อนุสติหื้อเฮา อันนี้ก็เป๋นอนุสติหื้อเฮา
ได้ เดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้ อันนี้แก้ว
เอาปันปอน
เอาปันปอน เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว คนเยอะ เยอะ
เดี๋ยว
รวมทีเดียวอะ รวมทีเดียวอะ
อ๋อ ไอ้จะรีบไป
ไม่ใช่ ไอ้เสื้อส้มนี่เขาจะรีบไปก้า เขาจะ
ไป เสื้อส้มไหน เสื้อส้มไหน
ที่เปิ้นปามาเนี่ย เปิ้นจะรีบไป
เรียกมาเลย เสื้อส้มไหน เรียกมา
นี่ไง หมู่ปี้นุ้ยคนน่ะ
หมู่ปี้นุ้ยอะจะไปแล้วเหรอ
เออ เขาไป
ก็ไปนี่ก็จะไปไง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วก็จะ
เอา เสื้อส้มมาถ่ายรูป ใครมาได้ตาม
มาถ่ายรูปแล้วปันพรแล้วจะไปแล้วก็ไป
เดี๋ยวเปิ้นจะไปแถมหลาย
โอเค ทีนี้มึงเข้ามา แล้วก็จะปันพรแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เสื้อส้มมา เสื้อส้ม
เอา พ่อมึง ผัวมึง เอาเข้ามา
อ๋อ นี่คุณพ่อของ
มา
คุณพ่อของ เสื้อส้มอะเนาะ เปิ้นก็
พ่อมา
ในการศึกษาในพระพุทธศาสนา
เราเป็นพ่อใช่ไหม เอาได้ว่าเลย อยากบอกยังไง ตั้งใจยังไง
ให้ลูกแก้วทั้งสองนะครับ ก็ได้ศึกษาธรรมะ ธรรมะนะครับของพระพุทธเจ้าที่ได้สอนนะ ให้สอนแล้วก็จดจำไว้ใช้ในชีวิตของโลกมนุษย์ครับผม
เอารับพร เอารับพรกัน
รับ
ครับ
ปันพร สวด สวดปันพร
แก้วปันพร
เฮ้ย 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 วางอย่างนี้ไม่ได้ นั่งตรงตรงตรง เดี๋ยวพระเจ้า เดี๋ยวพ่อโมคคัลลาจะตีหัวเอานะ โมคคัลลานี่ดุนะ เอาตั้งใจ สวด
สาธุ เราเองก็ถามอากง เชียร์อากงไปที่บ้าน
โอเค
โอเค